พอเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ นึกถึงคลิปอะไรรู้ไหม ที่มีคน วิลแชร์ แล้วก็พยายามไถขึ้น ที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เราต้องบอกว่า อยากให้ใส่ใจเรื่องของ universal design เนาะเรื่องของการออกแบบต่างๆอารยสถาปัตย์เนี่ย ให้เอื้ออำนวยต่อผู้พิการนะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหดีมากเลยอะ เจ๋งจริงอะเมืองนอกเมืองนานะ
Selalu kurasa dalam suka dan duka. Kaulah ibuku, cinta kasihku, terima kasihku takkan pernah terhenti. Kau bagai mata.